โอ้โหกองเชียร์ของเราเดี๋ยวเรามาทางนี้บ้างดีกว่าตัวเล็กของเราค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคนสวยวันนี้นะฮะมั่นใจไหมคะ กี่เปอร์เซ็นต์ครับวันนี้ 100% นะฮะโอ้ ไม่ได้ยอมแพ้รุ่นพี่กันเลยทีเดียวนะฮะ อ๋อได้นะฮะได้นะฮะ ท่านคณะกรรมการของเราบอกว่าเดี๋ยวขอจัดพื้นที่อีกนิดนึงครับผมกรรมการที่เราได้เนาะโอเคครับผมเป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าแข่งขันนะฮะเป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าแข่งขันอ่ะอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับเป็นตัวอย่างชิ้นแตงโมของเรานะว่าต้องเหลือชิ้น เนื้อแดงในเปลือกเพียงเท่านี้นะฮะ แบบนี้ถือว่าผ่านนะฮะแต่ถ้าแดงสีแดงเหลือมากกว่านี้คือยังไม่ผ่านนะครับผู้เข้าแข่งขันเห็นนะผู้เข้าแข่งขันเห็นแล้วนะครับโอ้ ตอนนี้นะตื่นเต้นไปกับผู้เข้าแข่งขันของเราไปด้วยเลยนะครับ โอเคไหมครับท่านคณะกรรมการตรวจสอบนะพื้นที่ของเราอีกหนึ่งรอบนะฮะเพื่อความยุติธรรมนะและความเที่ยงธรรมนะตอนนี้ท่านคณะกรรมการของเรานะก็ได้เดินตรวจสอบนะฮะ ถาดของทุกๆท่านนะครับวันนี้เราก็มีบริการน้ำดื่มนะครับมาให้กับทุกๆท่านเลยนะฮะ นี่คือตัวอย่างชิ้นแตงโมนะฮะที่ผ่านการตรวจสอบแล้วว่าต้องกินเหลือประมาณเท่านี้นะครับ มี11ท่านครับผมไม่จำกัดเวลานะฮะในการกินใครกินหมดใครกินเร็วยกมือก่อนได้เลยนะครับ ผู้เข้าแข่งขันพร้อมไหมฮะ แป๊บหนึ่งนะฮะตอนนี้ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงดังๆนะผู้เข้าแข่งขันพร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับ สาวพร้อมไหมครับ อาจารย์นักดนตรีของเราครับโอเคครับผมทางพิธีกรนะฮะจะนับเขาดาวถอยหลัง5 4 3 2 1ถ้าหมดสัญญาณ1เริ่มกินได้เลยนะครับ ด้านล่างครับนับถอยหลังเขาดาวไปพร้อมๆกับทางพิธีกรนะครับ5 4 3 2 1เริ่มเอาแล้วครับตอนนี้ครับเราหน้าโอ้หมายเลขหนึ่งของเราพี่กวางเราพูดรับด้วยคนอีกหน่อยครับตอนนี้ชิ้นที่หนึ่งพี่กวางของเราไปแล้วนะชิ้นที่หนึ่งโอ้หมายเลขหนึ่งกินแล้วมากหมายเลขสองตามมาติดตอนนี้หมายเลขสี่ครับหมายเลขสี่ก็ตามมาเช่นเดียวกันครับทุกท่านครับหมายเลขสองหมายเลขสองสองชิ้นแล้วหมายเลขสองสองชิ้นแล้วหมายเลขหนึ่งโอ้โหหมายเลขหนึ่งกินแล้วมากหมายเลขหนึ่งกินแล้วมากยังไงมาตามมาที่หมายเลข 10หมายเลข10ไปที่2เปลือกแล้วหมายเลข10ไปที่2เปลือกหมายเลข2หมายเลข2ก็3เปลือกแล้วเช่นกันหมายเลข1โอ้โหแล้วก็เลยคนใส่กินหน่อยเอายังไงครับพี่ก้อยหมายเลข1ของเราโอ้โหตอนนี้นำไปที่5ชิ้นแล้ว5ชิ้นแล้วครับหมายเลข1ของเราเอาไปตอนนี้หมายเลข10หมายเลข10กินช้าแต่ว่ากินละเอียดมากครับตอนนี้หมายเลข3หมายเลข2ตอนนี้1 2 3ครับผมขึ้นแหลงที่1 2 3ของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะโอ้โหหมายเลข1โอ้หมายเลข1ยังไงหมายเลข1หมายเลข2ตามมาติดๆครับตามมาด้วยหมายเลข6หมายเลข6กินเร็วกว่านี้ครับ ผมกินเร็วกว่านี้หมายเลข6ของเราครับผมตอนนี้นะน้องๆของเราหมายเลข9ก็ตามมาติดๆครับเคี้ยวอย่างละเอียดมากๆเลยนะตอนนี้หมายเลข1กินเร็วมากครับทุกท่านครับหมายเลข2ตามมาครับหมายเลข2โอ้โหกินช้าแต่กินน้ำกินช้าแต่กินน้ำหมายเลข2ของเราตามมาด้วยหมายเลข3ครับผมหมายเลข3ของเราก็ตามมาติดๆหมายเลข4หมายเลข4เช่นกันครับผมหมายเลข4ก็ตามมาเช่นกันครับตอนนี้หมายเลข4ไปที่4เปลือกแล้วแต่หมายเลข1ตอนนี้ไปที่6เปลือกใกล้หมดแล้วนะตอนนี้หมายเลข1ของเราใกล้หมดแล้วนะครับโอ้โห กินไวมากนะครับโอ้โหแล้วก็ไม่เอียดโอ้ กินบอกแตงโมมันจะใส่เนื้อโอ้ตอนนี้ครับหมายเลข1ของเรากินไม่บรรยับเลยครับหมายเลข2ของเราก็ตามมาติดๆครับตามมาด้วยหมายเลข3หมายเลข3ตอนนี้เหลืออีกประมาณ1กิโลครับหมายเลข3ของเราแต่หมายเลข1ของเราตอนนี้เหลืออีกเพียงครึ่งกิโลเท่านั้นครับทุกท่านครับโอ้พี่ที่ขาดใจขาดนะพี่ที่ขาดใจขาดนะลุ้นน้ำมันโอ้พี่กินแบบแกเลยดีกว่ากินแบบแกเลย เร็ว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 กองเชียร์นะลุ้นเร็วอ่ะเร็ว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 โอ้โหตอนนี้ครับผมตอนนี้หมายเลข1นำโด่งมากครับตอนนี้หมายเลข10ตามมาติดติด11ก็ตามมาติดติดเช่นกันนะ ลุ้นเอาเลยครับตอนนี้โอ้โหหมายเลข1ของเราเก็บรายละเอียดถึงครับเก็บรายละเอียดแล้วนะดื่มน้ำไม่ลืมถึงครับตอนนี้หมายเลข2หมายเลข2ว่ายังไงแต่หมายเลข3ครับม้ามืดของเราหมายเลข3มาช้าแต่มานะฮะโอ้โหแตงโมจำนวน2กิโลครึ่งจำนวน2กิโลครึ่งคุณพี่แกเป็น แล้วก็ว่าแล้วเป็นคนกินซ่าปะ ตอนนี้หมายเลข1ของเราหมายเลข1ของเราครับผมโอ้โหใกล้หมดเหลือเพียงชิ้นเดียวหมายเลข1ของเราชิ้นเดียวชิ้นเดียวยังไงฮะ ได้นะได้นะโอ้โหตอนนี้เพียง ผ่านไป20วินาทีเท่านั้นเองโอ้ยังไงหมายเลข1ของเรา2นาที30วิ2นาที30วินะตอนนี้หมายเลข1ใกล้หมดแล้ว ยังฮะยัง กินน้ำต่อโอ้กินคนน้ำไม่บอกโอ้ หมายเลข1ของเราคุณได้หมายเลข1ของเราหมายเลข1ของเราหมดแล้ว หมายเลข1ท่านคณะกรรมการเชิญตรวจสอบครับผม ผ่านไหมครับท่านคณะกรรมการครับ ผ่านเป็นที่เรียบร้อยครับผมเราได้ผู้ชนะของเราแล้วนะตอนนี้ครับหมายเลข2ของเราครับคุณเสกครับหมายเลข2ของเราตามมาด้วยหมายเลข3ของเราครับโอ้โหตามมาติดๆครับหมายเลข3ของเราครับหมายเลข3ของเรา หมายเลข3กับหมายเลข2สูสีมากครับตอนนี้หมายเลข2คุณเสกหมายเลข3คุณติ๊กหมายเลข2คุณเสกหมายเลข3คุณติ๊กใครจะมากับแกตอนนี้สูสีมากตอนนี้คุณติ๊ก คุณเสก